หรือเราจะแต่งหน้าดินนะคะแต่งหน้าดินด้วยหินอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อกัน
ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขยายเฮลิโคเนียด่างกันนะคะหรือต้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาดูมุมนี้นะคะ มุมนี้ต้นนี้ก็คือเฮลิโคเนียด่างนะคะ เฮลิโคเนียด่าง หรือธรรมรักษานะคะ หรือต้นธรรมรักษาด่างนะคะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อกันเยอะเลยค่ะ พอดีมีเพื่อนนะคะ สนใจอยากจะได้เอาพันธุ์ไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เราก็เลยจะทำการย้ายตัดกิ่งของเขานะคะ ตัดหน่อของเขาค่ะ ไปให้เพื่อนสักหนึ่งหน่อนะคะ นี่ค่ะเฮลิโคเนียด่าง ใบเขาด่างสวยนะคะ ใบเขาด่างสวยแต่ละใบนะคะ ลายใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดูค่าศึกโจมตี อันนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เรามีอยู่สองสามกระถางนะคะ ต้นนี้กำลังด่างนะคะ ต้นนี้กำลังด่าง ต้นนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ต้นนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วง นี่ค่ะ เพื่ออยากได้นะคะ เพราะว่าเขาก็สะสมต้นไม้ด่างเหมือนกับเรานะคะ เราก็ชอบต้นไม้ด่างนะคะ เราก็เลยจะเอาต้นนี้ไปแลกกันนะคะ เราจะไปแลกกัน เราจะไปดูบ้านเขาว่าเขามีอะไรให้เราแลกนะคะ เราก็เลยเอาเฮลิโคเนียด่างนะคะ หรือต้นธรรมรักษานะคะ ต้นนี้ออกดอกนะคะ ดอกต้นนี้ดอกเป็นสีส้มเหลืองแบบนี้นะคะ ส้มเหลืองแบบนี้ ดอกเขาก็สวยนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็จะเป็นดอกด่างเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นดอกแดงขาวเหมือนกันค่ะ ค่ะ อันนี้ปลูกง่ายรักษาง่ายนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราก็ทำการขุดหน่อเพื่อแยกหน่อไปให้เพื่อนกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้กอนี้ก็กำลังจะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ หน่อเล็กๆกำลังแทงขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดหน่อที่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หน่อเล็กๆ เขาให้เขาไปเลี้ยงดูเอาเราจะตัดหน่อนี้นะคะ นี่ค่ะ หน่อนี้ก็ไม่ใหญ่มากกับพอดีแล้วเขาด่างใบเขาเริ่มด่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขุดกันเลยค่ะ เอาไปฝากเพื่อนกันเราก็ขุดหน่อนี้นะคะ เลือกหน่อแล้วนะคะ เราก็ จะให้หน่อนี้กับเพื่อนนะคะ หน่อนี้เขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ แตกขึ้นมาใหม่ พอเราไปลงกระถางเขาก็จะได้ งามเลยแหละค่ะ ค่ะแล้วก็แงะขึ้นมาเลยนะคะพอเราเซาะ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 ด้านข้างไว้แล้วนะคะ บางทีต้นไม้ในบ้านเรานะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อทุกต้นนะคะ เราเอาทำการไปแลกหน่อกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะหน่อนี้ แต่หน่อเล็กของเขาน่าจะหลุดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสียดายหน่อนี้นะคะ หน่อนี้น่าจะหลุดออกมาไม่เป็นไรค่ะเราลองไปเพาะดูนะคะก็น่าจะรอดนะคะหน่อเล็กๆแบบนี้ก็น่าจะรอดนะคะได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะหน่อนี้ก็จะมีใบด่างเรียบร้อยค่ะเขาก็จะมี3ใบแล้วนะคะเราสามารถขยายไปให้เพื่อนๆได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราได้หน่อของเขามาแล้วนะคะ เราก็มาทำการเอาลงกระถางไว้รอก่อนเลยนะคะให้เขาฟื้นตัวเล็กน้อยก่อนนะคะให้เขาฟื้นตัวนะคะเราก็เตรียมดินนะคะดินเราก็จะมีเรื่องของเปลือกไข่ นะคะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็หมักไว้ก่อนนะคะเป็นดินเก่านะคะแล้วก็มาหมักกับเศษผักผลไม้ไว้นะคะพอเขาย่อยสลายดินก็จะเป็นสีดำแล้วก็ดินร่วนดีมากเลยนะคะค่ะการหมักดินก่อนก็จะง่ายนะคะพืชก็จะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ นะคะเราก็เอาหน่อเขาที่เราขุดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาปักลงเลยค่ะแล้วเราก็เอาดินกลบเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขยายแบบนี้นะคะ แล้วพอเขาตั้งต้นได้นะคะเราก็ สามารถเอาไปให้เพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็เอาให้เขาอยู่ตัวแบบนี้สักครู่นะคะนี่ค่ะ ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่แน่นเราก็หา หินหรือว่าเป็นฐานก็ได้นะคะ เพื่อประคองต้นให้เขาอยู่ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เอาถ่านเก่านี่ค่ะถ่านเก่าที่อยู่ในกระถางที่เรารื้อออกมาก็มาใช้ใหม่ได้นะคะเป็นการปกคลุมหน้าดินไปด้วยนะคะ แล้วก็มาพาสับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เอาของเก่านะคะ ที่เรารื้อกระถางหลายๆกระถางไว้นะคะแล้วก็เอามาใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็ได้เฮลิโคเนียด่างแล้วก็หรือไม่ก็ต้นธรรมรักษานะคะบางพื้นที่ก็จะเรียกแบบนี้แต่ต้นนี้ก็จะสวยน่ารักเลยแหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไปฝากเพื่อนได้เลยนะคะเพื่อนเขาก็อยากได้เฮลิโคเนียด่างค่ะ เราก็ได้แล้วอีกหนึ่งกระถางนะคะที่เราแยกออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะต้นนี้ก็เลี้ยงดูง่ายค่ะเฮลิโคเนียด่างถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบไม้ใบด่างนะคะลองหาต้นนี้มาเลี้ยงได้เลยนะคะดอกเขาก็สวยค่ะดอกเขามีสองสีนะคะสีแดงขาวกับสีส้มกับสีเหลืองนะคะ การย้ายต้นของเฮลิโคเนียหรือต้นธรรมรักษานะคะ ด่างนะคะใบด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ไว้เพิ่มอีกหลายๆกระถางเอาไว้แลกกับเพื่อนๆของเราได้เลยค่ะค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ